นะทำต่อค่ะ ไปเห็นหน้าไล่เดียงสาเนี่ยบอกว่าแบบ คือว่าเนาะให้แสงเขาแน่ เขาเป็นถึงอจอมันเพรู้จัก แล้วเอาข่าวปลอมๆมาพูดนะคะ ก่อนจะขุดหรือพูดนิทานเรื่องคนอื่น พูดเรื่องตัวเองก่อน นะจ๊ะ พยายามพูดเรื่องตัวเองให้มากๆนะคะอจบางคน พยายามนั่งถามเจ้าของก่อนว่า ก็ยังว่าเนาะเขาไม่ได้คิดอะไรขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ <coughs> ก็ยังว่าเนาะ ไม่มีแสงอยากได้แสง พูดยังไงไม่โดนฟ้องเพิ่นบอกนิทานอหย่างไปบ่ ข่อยบ่ได้ขายของข่อยเอามาโชว์ซื่อ
นี่ล่ะครับ แม่นก เล่าคือสิทนบ่ได้ กับพฤติกรรมการหาแสง ของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์ อาจารย์ใดบ่ฮู้ล่ะครับ นะครับ ที่กำลัง พยายามเว้านิทานเว้าพื้นเขา โดยขุดเรื่องเก่าๆนะครับ หลายเรื่องหลายราวที่ขุดมาแล้วแป๊ก และก็โดนตอบกลับ แบบหน้าหงายไปหลายครั้งก็มี นะครับ ซุมื้อนี้ นะครับสร้างเพจสร้างอวตาร หลากหลาย แต่ละเพจ ขึ้นมา กันนำหรือมาปะทะกับ เพจที่สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอย่างมากมายครับ โดยเฉพาะ ตัวคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์นี่แหละครับ ผมบ่ฮู้หรอกครับเป็นอาจารย์แนวใด เป็นครูแนวใด อันนี้บ่มั่นใจครับ บ่ฮู้แล้วครับว่าไผแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์เป็นครูต้วยเป็นอิหยังก็ตามแต่ครับ แต่พฤติกรรมการหาแสงการนั่งเล่านิทานก็ยังทำเป็นประจำและก็ทำแบบเดิมๆครับ คือจะว่าล่ะครับพ่อเว้าถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ยอดวิวมันมา ยอดคนติดตามมันเพิ่มขึ้น พอได้หากินมุมปาก ไปได้แต่ละมื้อ นะครับ พอไปเฮ็ดอย่างอื่นมันก็บ่ได้แล้วกระแสมันบ่มีแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เลยมาเกาะ กระแสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นั่งเว้าพื้นโดยแอบอ้าง เป็นตุเป็นตาว่าสิ่งที่ตนเองเว้าเนี่ย มันคือนิทาน นะครับ ซึ่ง ตามที่แม่นกเพิ่นบอกนะครับ หยุดหาแสง หยุดเล่านิทาน นะครับ กล้าเอาความจริงมาเว้า นะครับทุกๆคนถ้าพูดความจริง แล้วมันเป็นจริง มันก็มีทุกคนล่ะครับที่ยอมรับได้ แต่ตราบใด บ่แม่นเรื่องจริง เอาข่าวปลอมขึ้นมาเว้าเนี่ย เติมสีเข้าไป ปรุงแต่งเข้าไป เพิ่มอรรถรสเข้าไปมันก็จะผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง นะครับนี่คือสิ่งที่แม่นก เพิ่นพยายามจะสื่อความหมาย นะครับ ว่าให้บุคคลเหล่านี้บุคคลคนนี้หยุดการกระทำแบบนี้ได้แล้ว ประเภทเล่านิทาน นะครับ แต่งสี ปรุงแต่ง มโนไปเอง อ้างว่าเป็นนิทานดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอังคาร ไปพุ่นล่ะครับพ่อพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว แม่นกเราคือสิ เหลืออดแต่ละ นะครับ เราก็บ่อยากให้แสงดอก คันเว้าถึงแล้วมันก็สิได้ใจมันก็สิยามล่ะครับพ่อพี่น้องวิทย์หมอแคนแฟนหมอลำฉะนั้นแล้ว คันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ ไปหาเฮ็ดแนวที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ นะครับเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ละที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ดีกว่ามานั่งเว้านิทานปลอมๆหลอก FC กินยาของตัวเองไปวันๆเพื่อหายอดวิวยอดเหรียญ นะครับ มันบ่คือครับ แล้วมันก็จะโดนโต้กลับแบบนี้แหละ อย่าไปท้าเขาครับว่า ฟ้องบ่ได้อย่าไปท้าเขาครับ ถ้าหลุดขึ้นมานะครับนิทานต่อให้เป็นนิทานนะครับถ้าหลุดขึ้นมาแต่เนื้อหาของนิทานน่ะ มันไปตรงกับบางเรื่องบางราวอันเป็นเหตุให้เข้าใจได้ดิ ครูต้วยกับครูต้วยแล้ววะอาจารย์กับอาจารย์แล้ววะติดคุกได้คือกันครับนะครับผมก็เลยนำเสนอความคืบหน้าว่าเป็นห่วงเป็นใยนะครับแม่นกที่มีต่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับคนเป็นแม่ ถ้ามีคน มาเว้าพื้นลูกมานินทาลูกมาว่าร้ายให้ลูกแม่ ก็ย่อมออกมาปกป้องลูกเป็นธรรมดาครับเหมือนแม่นก ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนี่แหละครับเมื่อลูกชายเพิ่นโดนกระทำ เราก็ต้องออกมาเว้า เราก็ต้องออกมาตอบโต้เป็นธรรมดาครับนี่คือบุพการีนี่คือผู้ให้กำเนิดครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาครับ อย่าลืมครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ